วันพุธที่ สิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝนกำลังตกหนักช่วงนี้ ประมาณเที่ยง ยี่สิบ นาที บรรยากาศสดๆ ณ เมืองทองธานี เมืองทองคอนโด ตึกธนาคารกสิกรไทย สำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี ฝนตกหนัก ช่วงเที่ยงเที่ยง ของวันพุธ ที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตกหนักมากครับตรงนี้ น่าจะเป็นผลกระทบจาก พายุสุริที่กำลังเข้ามาใหม่ ในช่วงนี้ มีผลกระทบกับภาคเหนืออ่วมละอา แล้วก็ภาคอีสานอีกบางจังหวัด ตอนนี้รู้สึกจะเป็นกลิ่นอายมาถึงแถวเขตปริมณฑลกรุงเทพครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับ ฝนตก ใครที่อยู่ในเขต อันตรายก็ขนของขึ้นที่สูง หรือไม่หาที่ปลอดภัยนะครับ หลบเลี่ยงภัยอันตรายจาก อุทกภัยครั้งนี้ด้วย สดๆ ณ เมืองทองธานีคอนโด พุธที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คอนโดเมืองทองธานีธนาคารกสิกรไทยสำนักแจ้งวัฒนะ ฝนตกหนักมาก ฝนสีขาวด้วย ฝนเม็ดใหญ่ ฝนสีขาว ฝนอย่างนี้ถ้าตกสักประมาณ สิบห้า นาทีก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย มีน้ำขังแน่นอนถ้าตกถึง สิบ นาทีขึ้นไป แต่ถ้าตกครึ่งชั่วโมงท่วมครับ ฝนระดับนี้ น่าจะหลายมิลลิเมตรอยู่ ถือว่าแรงและมีลมด้วย มีลมกันโชก คาดว่าจะมีผลพวงจากพายุสุริก มีแค่หางๆ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี คอนโดเมืองทองธานี บรรยากาศฝนตกสดๆ ช่วงเที่ยงวันนี้ แรงมากจากตรงนี้ ทั้งลมทั้งฝนแรงมากเม็ดใหญ่ด้วย ภาวนาอย่าให้ตก เลยครึ่งชั่วโมงไป เอาแค่สัก อีกสักห้าหกนาทีก็อ่อนๆลงก็โอเคไม่ท่วม แต่ตกเกินอย่างนี้อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีท่วมแน่นอน ทั้งลมทั้งฝนครับช่วงนี้ครับ ตรงไหนระบายไม่ทันน้ำก็เริ่มขังแล้ว ในฝั่งทางสมุทรปราการ บางนาลงไปทางใต้แล้วดูถ้ามีฟ้าสว่างอยู่ไม่ตก นะครับ ฝั่งบางนาสมุทรปราการลงไป แต่ฝั่งตะวันออกคงยังไม่ตกตรงนี้ แต่ฝั่งทาง เข้าภาคกลางสายเอเชียและทางภาคอีสานรู้สึกจะมืดนะฮะตรงนี้เส้นทางเหนือเส้นทางอีสานช่วงนี้จะมืด ฝั่งทิศตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือจะมืดหน่อย แต่ลงทางทิศใต้ก็ยังสว่างอยู่ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมครับ ขอจบการรายงานสด สภาวะฝนตกในวันนี้ณเมืองทองธานีวันที่สิบแปดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดขอบคุณครับ